สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะวันนี้ฟ้ามีห้องสวยๆมาฝากกันค่ะวันนี้ฟ้านำหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำขนาดพื้นที่ประมาณยี่สิบห้าตารางเมตรค่ะเป็นห้องชั้นสิบสองนะคะชั้นสูงมากนะคะทุกคนค่ะใครที่ชอบวิวดีๆชั้นสูงๆแนะนำห้องนี้เลยค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มที่สุดเลยนะคะห้องนี้เป็นห้องของคอนโด episode พหลโยธินสะพานใหม่ค่ะคอนโดนะคะอยู่ติดถนนใหญ่ถนนเทพรักษ์นะคะหรือหลายท่านเรียกว่าเส้นบิ๊กซีตัดใหม่นะคะเพราะว่าใกล้ในส่วนของบิ๊กซีสะพานใหม่ที่สุดเลยเดินไปซื้อของกินของใช้ได้ง่ายๆเลยค่ะอยู่ฝั่งเดียวกันค่ะและนะคะใครที่ใช้รถไฟฟ้า บี ที เอส อยู่เป็นประจำก็เหมาะมากๆเลยเพราะว่าใกล้ในส่วนของ บี ที เอส เส้นสีเขียวอ่อนสถานีสายหยุดส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตค่ะทุกคนและยังใกล้ในส่วนของตลาดยิ่งเจริญด้วยใกล้ทางด่วนเส้นรามอินทราอาจนรงค์นะคะฉลองรัชนะคะแล้วก็ใกล้ในส่วนของวงเวียนบางเขนห้างเซ็นทรัลรามอินทราไม่ไกลจากมอเกษตรมศรีปทุมมราชภัฏพระนครมากนะคะใครที่สนใจอยากจะเช่าห้องนี้นะคะอยู่กันประมาณ หนึ่งถึงสอง ท่าน มาดูห้องกับฟ้าได้นะคะรับรองว่าให้เช่าในราคาพิเศษแน่นอนค่ะฟ้าพาชมห้องนะคะภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะสวยครบจัดเต็มแน่นอนค่ะเริ่มต้นจากพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ก่อนเลยค่ะเปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับพื้นที่ห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ๆแบบนี้เลยกว้างมากอยู่แล้วไม่อึดอัดแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ ด้านขวามือนะคะก็ขอแนะนำเลยแล้วกันนะคะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะมีเตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันให้สามารถทำอาหารภายในห้องได้เลยค่ะชั้นวางต่างๆเก็บเครื่องครัวได้เยอะค่ะเตาไมโครเวฟมีให้หนึ่งเครื่องค่ะและนะคะใครที่ชอบซักผ้าในห้องค่ะมีเครื่องซักผ้าให้เรียบร้อยค่ะหนึ่งเครื่องค่ะตู้เย็นก็มีให้นะคะหนึ่งเครื่องค่ะและยังมีส่วนของทีวีให้เรียบร้อยค่ะชั้นวางทีวีค่ะและโต๊ะนะคะอเนกประสงค์พร้อมกับโซฟาขนาดใหญ่แบบนี้เลยนั่งได้นอนได้นะคะทุกคนค่ะและถัดมาเป็นพื้นที่ห้องนอนค่ะห้องนอนก็จะมีบานสไลด์นะคะสามารถเลื่อนเปิดปิดได้เวลาเรานอนค่ะก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำๆภายในห้องได้เลยภายในบริเวณห้องนอนกว้างมากมีเตียงขนาดห้าฟุตให้พร้อมที่นอนเลยค่ะอย่างดีแบบนี้เลยทุกคนและก็มีในส่วนของตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้ด้วยใครที่มีเสื้อผ้าเยอะๆนี่แนะนำเลยค่ะยังมีผ้าม่านสวยๆให้ด้วยนะคะและห้องนี้นะคะยังมีในส่วนของระเบียงนะคะอ่าเปิดบานสไลด์ออกมานะคะเราจะพบกับพื้นที่ที่เป็นระเบียงนะคะระเบียงกว้างค่ะตากผ้าได้เยอะแน่นอนค่ะทุกคนค่ะดูให้ดูบรรยากาศนะคะวิวดีมากนะคะห้องนี้ใครที่อยากได้ห้องที่อยู่ชั้นสูงๆแนะนำห้องนี้เลยนะคะรับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะถัดมาฟ้าพาชมในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆกันกับพื้นที่นั่งเล่นนะคะติดกันเลยนะ ห้องน้ำนะคะมีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะฉากกั้นกันน้ำกระเด็นราวตากผ้าค่ะกระจกค่ะโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้านะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเช่าห้องนี้รีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะรับรองว่าให้เช่าในราคาพิเศษแน่นอนค่ะช่วงนี้โปรโมชั่นเดือนละ แปดพัน บาทรวมค่าส่วนกลางเรียบร้อยแล้วนะคะพื้นที่ส่วนกลางมีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะห้องอ่า พื้นที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีในส่วนของห้องอบซาวน่าให้ด้วยนะคะ และยังมีในส่วนของห้อง สันทนาการให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ภายในโครงการบริเวณกว้างใหญ่พื้นที่จอดรถยนต์เยอะเย็นร่มรื่นสบายมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ใครที่สนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถาม นัดดูห้องกับฟ้าได้เลยค่ะ วันนี้ฟ้าไปก่อนค่ะ ฝากติดตามฟ้าได้ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของฟ้ามีมาอัปเดตเรื่อยๆสวยๆทุกห้องแน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ